สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ดิฉันยังอยู่กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ แปลเป็นภาษาไทยว่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งหลายๆท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วเนี่ย ก็รู้สึกประทับใจและขอบคุณมี feedback ดีๆกลับมา ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเราในการที่จะพัฒนางานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป หลายท่านบอกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ การที่ดิฉันนำท่านเข้าไปสู่โลกของหนังสือบ้าง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตก็ช่วยท่านเหล่านั้นได้มาก ดิฉันก็น้อมรับคำ ติชมเหล่านั้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงให้รายการนี้มีประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังให้มากที่สุดในทุกๆตอนที่เราได้เผยแพร่นะคะ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดิฉันได้ คัดสรร เนื้อความดีๆ จากผู้เขียนก็คือดร.ริชาร์ด คาร์ลสันนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตบำบัดที่ มีชื่อเสียงมากท่านหนึ่ง เป็นชาวอเมริกัน และก็ได้ทิ้งมรดกผลงานของท่านไว้กับหนังสือเล่มนี้ ผ่านการ บำบัดผู้ป่วยของท่านนะคะ หนังสือเล่มนี้เน้นให้ผู้อ่านและผู้ฟังได้นำไปขบคิดถึงการสร้างความสงบสุขให้กับชีวิตว่ามีสิ่งใดบ้างนะที่เป็นอุปสรรคในการสร้างความสุขให้กับชีวิต ขณะเดียวกันมีสิ่งใดบ้าง หากเมื่อเราได้ลงมือทำแล้ว สิ่งนั้นจะสร้างความสุขให้กับเรา ดิฉันจึงขอนำท่านเข้ามาสู่บทนี้ค่ะ บทนี้เขียนไว้ว่า จินตนาการว่าผู้คนในชีวิตคุณเป็นดังทารกน้อยและผู้ใหญ่อายุ100 ปี ดิฉันประทับใจในเรื่องราวเหล่านี้มาก เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย มักจะบอกคนใกล้ชิดอยู่เสมอว่ามีคนสองกลุ่มที่ดิฉันพูดคุยแล้วสร้างความสุขให้มากเป็นพิเศษ แล้วก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ มีความรู้สึกเมตตากับกรุณากับคนสองกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษ กลุ่มนี้ก็คือ เด็กหรือเด็กทารกหรือเด็กเล็กๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้ดิฉันคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงญาติผู้ใหญ่ ลองมาดูนะคะว่าดร.ริชาร์ดเขียนไว้ว่าอย่างไร ท่านเริ่มต้นไว้ว่าผมได้เรียนรู้เทคนิคนี้เมื่อเกือบ 20 ปีก่อนครับ มันพิสูจน์แล้วว่าช่วยปลดปล่อยความรู้สึกหงุดหงิดผู้อื่นได้ดียิ่ง ลองนึกถึงคนที่ทำให้คุณหงุดหงิดสุดๆ คนที่ทำให้คุณโกรธดูนะครับ จากนั้นหลับตาลง แล้วพยายามจินตนาการว่า คนคนนี้เป็นทารกน้อย มองดูร่างกระจิตริด และดวงตาเล็กจิ๋วไร้เดียงสาของเขา เข้าใจว่าทารกย่อมทำสิ่งผิดพลาด และครั้งหนึ่ง เราทุกคนต่างก็เคยเป็นทารกมาก่อน ทีนี้ ลองหมุนนาฬิกาไป100 ปีข้างหน้า แล้วมองดูคนเดียวกันนี้ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง จ้องที่ดวงตาร่วงโรย และรอยยิ้มอ่อนโยนของเขา ซึ่งฉายแววแห่งปัญญาและการยอมรับความผิดพลาดทั้งหลายที่เคยกระทำ เข้าใจว่าในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า เราทุกคนก็จะต้องอายุ100 ปี ไม่ว่าตอนนั้นเราจะยังอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม เป็นจินตนาการที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้เราเห็นภาพตามได้ จากนั้นคุณสามารถใช้เทคนิคนี้และปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ มันจะช่วยให้เรามีมุมมองที่จำเป็นและมีความกรุณาเกือบทุกครั้ง หากเป้าหมายของเราคือการเปลี่ยนเป็นคนที่สุขสงบ และเปี่ยมรักกว่าเดิม ผมเชื่อว่าเราคงไม่อยากมีความรู้สึกแง่ลบกับคนอื่นแน่ๆ มาต่อกันอีกตอนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ดิฉันชอบมากๆเลย ชื่อตอนว่า พยายามเข้าใจคนอื่นก่อน วิธีนี้หยิบยกมาจากหนังสือ 7 อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งของสตีเวนโควีซึ่งเป็นนักเขียนอีกท่านหนึ่งที่ดิฉันชอบมากๆ และท่านก็ได้จากไปแล้วเช่นกัน การใช้วิธีนี้เป็นทางลัดสู่การเป็นคนที่มีความพึงพอใจยิ่งกว่าเดิม และคุณอาจกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพขึ้นด้วย โดยหลักแล้ว การพยายามเข้าใจคนอื่นก่อน สื่อว่าคุณอยากเข้าใจคนอื่นมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาเข้าใจคุณ หมายถึงการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า หากคุณอยากสื่อสารอย่างมีคุณภาพดังที่ตั้งใจ ซึ่งจะหล่อเลี้ยงทั้งจิตใจของคุณและผู้อื่น คุณต้องเข้าใจผู้อื่นให้ได้ก่อน เมื่อคุณเข้าใจที่มาที่ไปของผู้คน รู้ว่าพวกเขากำลังพยายามบอกอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา การได้รับความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันจะเป็นไปอย่างแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ดี เวลาที่คุณทำสลับกัน ซึ่งพวกเราหลายคนก็มักทำนะคะ นั่นคือคุณกำลังทำผิดหลัก เมื่อคุณพยายามให้คนอื่นมาเข้าใจก่อน ที่คุณจะเข้าใจคนอื่น ทั้งตัวคุณและคนที่คุณกำลังพยายามสื่อสารด้วย จะรู้สึกถึงความพยายามนี้ การสื่อสารก็จะล้มเหลว และอาจลงเอยที่การต่อสู้กันของสองอัตตา ตรงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ท่านว่าต่ออย่างนี้ค่ะ ผมกำลังให้คำปรึกษาสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งชีวิตสมรสในช่วง10 ปีแรกมีแต่ความขัดข้องใจ เพราะมัวแต่ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทอง สามีไม่เข้าใจว่าเหตุใดภรรยาจึงอยากเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเขาหามาได้ ส่วนเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสามีถึงได้สุรุ่ยสุร่ายนัก และเหตุผลจากทั้งสองมุมมองก็สลายไปในความขัดข้องใจที่มีต่อกัน ถึงแม้ปัญหามากมายจะยุ่งยากซับซ้อนกว่าปัญหาของสามีภรรยาคู่นี้ ทว่าทางแก้ค่อนข้างง่ายทีเดียวครับ ทั้งคู่รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจตน พวกเขาต้องเรียนรู้วิธีเลิกขัดจังหวะซึ่งกันและกัน และรับฟังอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ แทนที่จะเอาแต่ปกป้องจุดยืนของตน แต่ละคนต้องพยายามเข้าใจอีกฝ่ายก่อน นี่คือสิ่งที่ผมให้พวกเขาทำครับ ในไม่ช้า ฝ่ายชายก็ได้รู้ว่า เหตุที่ภรรยาชอบเก็บเงินนั้น ก็เพื่อเลี่ยงหายนะทางการเงิน เหมือนอย่างที่พ่อแม่ของเธอเคยประสบ โดยหลักแล้วเธอกลัวสิ้นเนื้อประดาตัว ส่วนฝ่ายหญิงก็ได้เข้าใจว่า สามีรู้สึกอับอาย ที่ไม่สามารถดูแลเธอเหมือนที่พ่อของเขาเคยทำกับแม่ โดยหลักแล้วเขาอยากให้เธอภูมิใจในตัวเขา เมื่อแต่ละคนเรียนรู้ที่จะเข้าใจอีกฝ่าย ความขุ่นข้องต่อกันก็ถูกแทนที่ด้วยความกรุณา ทุกวันนี้พวกเขาใช้จ่ายและเก็บเงินได้อย่างสมดุลดีแล้วครับ ดร.ริชาร์ดเล่าอย่างนี้นะคะ และท่านก็ตบท้ายว่า การพยายามเข้าใจคนอื่นก่อน ไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครถูกหรือผิด มันเป็นหลักปรัชญาของการสื่อสารที่มีประสิทธิผล เมื่อคุณฝึกวิธีการนี้ คุณจะสังเกตว่า ผู้คนที่คุณสื่อสารด้วย จะรู้สึกว่ามีคนสนใจรับฟัง และเข้าอกเข้าใจ ซึ่งความรู้สึกนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดี และอาทรขึ้นกว่าเดิม